นี่ใกล้จะได้ทำทำปากไว้หมดเลย
นี่เห็นมีช่างปะให้อยู่พอได้วิ่ง เข้าจอดเมื่อนานเนี่ย รอบที่แล้วช่างบอกว่าให้ฝนตกหนักๆก่อนว่ะ
ฝน
ฝนตกไม่หนักบ้าง
<laughs> ยิ่งฝนตกยิ่งงานเยอะเลย
คนนึกว่าจะไม่มีงานมีงานเยอะ
ฝนตกให้เราจอดได้จอดอยู่ ได้ก็เอาขึ้นมาหมด
รถพวกนี้อยู่โรงโม่เอฟซีขององค์การต้องรอกัน
อืม
เพิ่งแยกหัวนี่เจ็ดคัน พอนี่ทีนี้พอไปวิ่งทรายมาปุ๊บอยู่โน่นเขาจะให้ล้างกระบะไงมันจะไม่ขึ้นสนิมมา
ขึ้นสนิมจ้ะ
ไปอยู่ที่
ทำใช่ไหม
โอ้ยมีแต่ขับจอดอย่างเดียวงานเอง ไม่มีเวลาล้างรถเลยเป็นปีถึงจะล้างทีหนึ่ง
ลุงก็บังคับแล้วใช่ไหมพี่ แต่ก็ดีนะเนาะเราก็จะได้ บำรุงรักษารถไปอีก ไม่มีแขนก็นั่นเหมือนกันนั่น
โอ้ยไม่รู้ใครทำยังไงไว้หรอ
ยังดัดได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันผมแต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องดัดแหละ
ดัดได้ไหม มันดัดได้ไหมว่ากันอีกที รู้
ไหนไหนได้ทำแล้วก็ต้องทำให้มันสวยอ่ะ